พี่เคยอ่านบทความหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว เกี่ยวกับเรือนจำที่ชื่อว่าแบสทอยในนอร์เวย์ที่เขาเรียกกันว่าเรือนจำที่มีความเป็นมนุษย์ที่สุดในโลก
อ้าว มีความเป็นมนุษย์ที่สุดในโลกเลยเหรอคะพี่ชัย แล้วมันมีความเป็นมนุษย์ยังไงคะ
เอาเป็นว่าถ้าน้องไมค์ไม่รู้ว่าที่นั่นเป็นคุก น้องไมค์อาจจะคิดว่าเป็นเอ่อรีสอร์ทหรือหมู่บ้านเล็กๆ ก็ได้นะ นักโทษที่นั่นมีบ้านพักส่วนตัวเหมือนอพาร์ตเมนต์ มีห้องน้ำในตัว มีทีวี มีหน้าต่างที่มองเห็นธรรมชาติ
เอ๊ะ จริงเหรอคะ ไม่ อืม ไม่นึกถึงคุกที่เราเห็นในหนังเลย มันต่างกันมากเลยนะคะ แต่พี่ชัย ไม่สงสัยว่าถ้าคุกสบายขนาดนี้ มันจะไม่ทำให้คนอยากทำผิดเพิ่มเหรอคะ
นี่แหละครับคำถามที่หลายคนสงสัย แต่เอ่อผลลัพธ์มันน่าสนใจมากนะ อัตราการกระทำผิดซ้ำของนอร์เวย์อยู่ที่แค่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายใน สองถึงห้า ปีหลังพ้นโทษ
แค่นั้นเองเหรอคะ
ใช่ครับ ถ้าเทียบกับประเทศอื่น อย่างอังกฤษ อัตราการกระทำผิดซ้ำเฉลี่ยสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน หนึ่ง ปีเลยนะ สหรัฐอเมริกาก็สูงมาก บางช่วงถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ยังมีความรู้และเทคนิคการดูแลสุขภาพใจอีกมาก ตามไปดูคลิปเต็มได้ที่ YouTube วิตามินใจนะคะ